เดี๋ยวเราจะมาที่นี่สวนสัตว์เขาจะจอดเลยสวนสัตว์ไปแล้วเราต้องเดินย้อนกลับมาแต่ต้องหาสวนสัตว์อย่างโซเฟียเราก็ไปสวนสัตว์มาแล้วแต่ว่าฮาร์ดดิสก์มันเจ๊งก็เลยไม่ได้มีวิดีโอมาให้ดูโซเฟียสวนสัตว์ก็โอเคนะดูซิว่าที่
เด็ก
Brasov จะมีสวนสัตว์เป็นยังไง อันนี้คือด้านหน้าสวนสัตว์ ในสวนสัตว์เนี่ยก็จะมีท้องฟ้าจำลองให้ดูหนังผู้ใหญ่คือยี่สิบเลได้ตั๋วมาแล้วอันนี้เป็นท้องฟ้าจำลอง อ่ะ เพิ่งเปิดใหม่หรือเปล่าแบบเพิ่งซื้อพลาสติกยังไม่แกะเลย แต่ฝุ่นเกาะแล้ว
เออว่า ที่จ่ายเงินที่เนี่ยเขาจะกั้นกระจกกันแน่นหนามากจะมีช่อง
เขาหนาวไง หน้าหนาวอ่ะอันนี้คือแผนที่ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้
อ๋อ
ก็เดินไปตรงนี้ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ วันนี้อากาศร้อนมากอุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา แต่อากาศร้อน แดดจ้ามาก
จำได้ไหมสวนสัตว์ที่ปารีสที่เราไปอ่ะก็ยี่สิบนะ แต่เป็นยี่สิบยูโร อันนี้ยี่สิบเล
มีลางสังหรณ์ว่าจะเงียบว่ะ <laughs> สัตว์อยู่ไหน
ยังไม่เห็นสัตว์เลยสักตัว
<laughs> คือปกติแล้วอ่ะเราเข้ามาทางเข้าอ่ะกรงแรกๆอ่ะมันจะต้องคึกคักใช่ไหมจะต้องมีสัตว์จะต้องมีนี่เดินผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วยังไม่เห็นสัตว์สักตัวเลยอ่ะมีลางสังหรณ์ว่าจะอ๋อนั่นไงโอ้ยสิงตัวนั่นไง
โอ้เห็นด้วยปกติจะชอบไปซ่อนนะวันนี้เห็น
ไม่กรงมันเล็ก
อ๋อซ่อนไม่ได้
อันนี้คือคุกของสัตว์
คุก โอ้เนาะเรากำลัง
เหมือนมาดูคุกมันเลยนะ
ทำให้สัตว์ต้องมาติดคุกก็คือเวลากลางวันก็อยู่ข้างนอกแล้วกลางคืนก็เข้ามานอนใน
เออเหมือนเหมือนเขาปิดปิดประตูไว้ไหม
คุก
วันนี้ไงเขาเปิด
นี่ไงเออเออ
แสดงว่าสัตว์ตัวนี้อยู่ข้างนอกแล้วพอมันอยากจะเข้ามาก็เข้ามา
แสดงว่ามันรู้เนาะว่าจะเข้าช่องไหน
เออไม่ใช่คุกไม่ใช่คุกอ๋ออาจจะเป็นคุกที่ใหญ่หน่อยแต่แปลกแฮะทำไมไม่มีตัวไหน เข้ามาเลยอ่ะแสดงว่าข้างนอกก็ไม่มีเชื่อไหม อันนั้นคือกรงสิงโตส่วนฝั่งตรงข้ามนั้นคือกรงกระต่าย
ใช่ คือคง กระต่าย มีหน้านะนอนจ้องอยู่เลย
มันมองไม่เห็นเพราะว่ามันมีไอ้นี่บังอยู่ไง
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวมันเล็กด้วยมันอาจจะแบบไม่ไม่อยากกินหรอก
เขาก็เลยไม่สร้างที่ปีนเหมือนไอ้ลิงซ์ไงเพราะว่ามันปีนขึ้นไปปุ๊บอุ๊ยกระต่ายกระต่าย
<laughs> สวนสัตว์นี้เขาก็ลำเอียงนิดนึงนะเพราะว่ากระต่ายสองตัวเนี่ยตัวเล็กกระปิ๊ดเดียวนะพื้นที่เนี่ยเท่ากับครึ่งหนึ่งของสิงโตสองตัวเลยนะ
เออ
พื้นที่วิ่งเล่นของกระต่ายเนี่ยเยอะมากนะ
เดี๋ยวที่เหลืออาจจะหลบไปอยู่ในคอนโดก็ได้อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อสังเกตอะไรไหมเพราะว่าเราเดินเข้ามาในกรงนกนะเนี่ยมีตาข่ายล้อมรอบเลย เรากำลังเข้ามาในกรงนกแต่ว่าคือมันอาจจะแบบว่าปิดคือไม่มีนกไง แล้วอันเนี้ยก็คือเป็นทางเข้าแต่เขาปิด เจอแล้วหนึ่ง สิงโต น่าจะตัวเมียเนอะดูดิกรงมันเล็กนิดเดียวเองมันจะไปหลบที่ไหนอ่ะ หนูเป็นโสดนะคะแปะป้ายไว้โสดจ้า เจอแล้วสอง อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะแมวป่าไหม
เออใช่แต่ไม่ได้เรียกแมวเรียกลิงซ์
โอ้มาโชว์อุ้ยน่ารักมากเลยเนอะ แต่ถ้าไม่มีกรงนี่มันจะน่ากลัวทันที
เหมือนแมวตัวโต เขาพูดถึงอาหารของตัวนี้นะ มันก็คือมนุษย์ ไม่ใช่ <laughs> เป็นสัตว์กินเนื้อที่จะใช้การพรางตัว เข้าไปด้านหลังของเหยื่อตอนที่เหยื่อกำมัวแต่กำลังกินหญ้าเสร็จแล้วก็ใช้วิธีการกระโดดงับคอ จนกระทั่งเหยื่อแน่นิ่งเสร็จแล้วก็ค่อย จัดการ
เหรอ ดูท่าทางมันน่ารักดีนะ
ว่าเขาเอาไอ้ตัวลิงซ์เนี่ยมาเพาะพันธุ์ให้มันตัวเล็กลงเล็กลงจนเป็นแมวปกติที่เราเห็นหรือเปล่า
เออ ปากเล็กๆมันไปขย้ำยังไงอะ
หน้าเหมือนแมวปกติเลยแต่ว่าหูยาวแล้วก็ขนยาว
เออ
แล้วก็ตาโหดกว่านิดนึง
ดูตัวนี้ดิใหญ่มากเลยอะ บิ๊กเบิ้มมากอะออฟลองไปยืนข้างๆดิ ดูเปรียบเทียบไซส์ดิ ที่ว่าน่าจะใหญ่กว่าตัวออฟอีกอะ
ถ้ามันยืนน่ะมันสูงกว่าคนแน่ๆแบบยืนสองขา
อืม
แล้วก็แค่หัวก็เอาปากงับทีเดียวก็ <laughs> งับหัวคนได้ละ แต่ขนเหมือนหมาเลยนะ
ดูตัวนี้ดิ นอนแบบแลบลิ้นแบบแหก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 
เฮ้ยท้องโตๆนะหรือว่าตั้งท้องอยู่
หรอ ไม่หรอก พวกนี้พุงมันใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อโอ้ยไม่ยอมกลับเข้าบ้านมานอนอาบแดดกัน
คือเราอ่ะ happy นะที่ได้เห็นชัดๆใกล้ๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วสัตว์มันอาจจะไม่ happy ก็ได้เพราะว่ามันมันเล็กอ่ะ พื้นที่เดินมันเล็กไง แต่ที่อื่นที่เราเคยไปอ่ะ พื้นที่มันใหญ่มากนะ เราเลยไม่ค่อยเห็นมันไง มันมีที่หลบเยอะอ่ะ
อ๋อ
มันมาปลุก เธอเธอ ทำการบ้านหน่อย
คือเราเห็นเป็นกระจกใสแต่ว่ามันอยู่ข้างในมันคงไม่เห็นเราอาจจะเป็น
เห็นมันเห็น
อะไรเหรอ เหรอ นี่นี่แน่เห็นไหมท้องห้อยมากเลยเหมือน
มันไม่ได้ท้อง มันพุงห้อย ตัวนี้สิงโต มีสองสีด้วยนะ ทูโทน อันนี้น่าจะตัวเมีย หลับกันหมด เจออีกหนึ่งตัว แพนด้าแดง
เนี่ยให้พื้นที่เยอะจริงเลยถ้าเทียบกับสิงโต ของนอกรั้วอร่อยกว่า
หญ้าข้างในรั้วก็มี
ของคนอื่นอร่อยกว่าเสมอ
ฮัลโหล ฮัลโหล มันทะเลาะกันซะแล้ว
<laughs> แต่
มันแย่งอะไรกันไม่รู้อ่ะ
แสดงว่าไม่
โอ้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  โอ้แย่งกันแย่ง
แสดงว่าไม่มีตัวไหนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
มันกินอะไรอ่ะ มันกินอะไร มันไม่ใช่เนื้อใช่ไหม
ไม่ไม่มันไม่กินเนื้อ อะไรอะ
อะไรอ่ะ
คาบอะไรมา ดูดูดูไม่
นี่เหมือนมันมันแย่งอะไรกันสักอย่างหนึ่งอะไรอ่ะ
นี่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  เว้ยมองไม่ทัน
ไม่ใช่หนูใช่ไหม อะไร
นี่นี่นี่คืออะไร
อ๋อ มันเป็นผลไม้ ผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง แสดงว่าเลี้ยงไม่ดีนะ
หรือว่าพริก
ต้องแย่งกันเนี่ย พี่เยียว ตัวนี้เรียกว่า Bald Eagle
นกหัวล้านเหรอแต่จำได้ว่าตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของอเมริกานะ ไม่รู้ว่าทำไมอาจจะมีเยอะเหรอหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ หรือว่าความเป็นทั้งนักล่าอย่างอิสระอะไรอย่างเงี้ยก็ตีความได้
หรือว่าอเมริกันหัวล้าน
เออหรืออเมริกันหน้าโหดเยอะ
Meerkat หลุดจากกรงอ่ะ
เอ้ยอันนี้ผัวแคท
อ๋อเหรอ เมื่อกี้เมียใช่ไหมนี่ผัว
ไปเรียกเขาให้ จับมันกลับไป
ไอเหยี่ยวตัวนี้ก็มองแมวตัวเมื่อกี้นะ มันจ้อง เฮ้ยอย่าให้ฉันออกไปได้เมื่อไหร่ละมึง
จ้องอยู่ เออ
ตัวนี้ชื่อว่า Lesser Spot Eagle
ว่า เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี ตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้ แมคโดนัลล์ โอ้หลบอยู่ใต้ต้นไม้เต็มเลย
แต่ว่าปกติไม่ได้ชอบอยู่ในน้ำเหรอ เมื่อกี้ที่เดินผ่านไปเฉยเลยไม่เห็น ขาวๆเห็นไหมในขาวๆในนั้น
นึกว่าก้อนหิน มันนิ่งอ่ะ เมื่อกี้คนที่เดินผ่านเขาก็ไม่ได้มองนะ
อ๋อ
มันดูขี้เรื้อนไหม
จริงๆพวกแกะก็อย่างนี้นะขนแบบว่าก็อย่างนี้นะไม่ใช่ขาวสวยนะ
เฮ้ย มันมีแวะมองด้วยอ่ะ รังแกสัตว์ด้วยหน้าตา ตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะ
มันพยายามดูว่าพัดมันพัดอันนี้คืออะไร ง่าย
เฮ้ย อย่าไปล่อมันที่ หน้ามันเหมือนผีไหมอุ้ยเอียงคอด้วยอ่ะ
ตกลง มันอยู่ในกรงหรือเราอยู่ในกรง
<laughs> เออ
มันดูเราอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวมันขี้ลงมาทำไง หรือมันฉี่ออกมา
เนี่ยหันหันรูมาทางนี้ด้วย
เข้าปากพอดีนะ ตัวนี้เรียกว่าลีเมอร์
เฮ้ย เกือบจะได้แล้วเนี่ย
มันแหวกอ่ะ มันพยายามจะแหวกอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมันทำรูได้อะ พยายามแทะไปทุกวันทุกวันอาจจะ ค่อยๆแกะได้ก็ได้
เออ ตัวนี้เหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ เฮ้ย หันหน้ามาแล้ว
ตัวนี้แก่ตั้งแต่หนุ่มเพราะว่าผมขาว
ไม่ควรจะไปเคาะประตูนะ ไปเคาะอีกแล้ว
แบบนี้เลยไม่ดีนะ
เออ พวกเราอย่าทำนะ คือเราแค่ได้รูปสวย ได้ความพึงพอใจ แต่ว่าเราก็ไปรบกวนสัตว์ไง เหมือนสมมติว่าเรากำลังนั่งกินข้าวอยู่เงี้ย แล้วมีคนมาเคาะโต๊ะกินข้าวเราอ่ะ เราจะรู้สึกยังไง
คือไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือไม่ถ่ายก็ตามมันเนี่ยคือการทำแบบนั้นมันก็เหมือนกับแบบแสดงออกว่าโอ้ฉันใหญ่กว่าเพราะฉันอยู่นอกกรงอะไรอย่างเงี้ยพวกเธอต้องมาเล่นกับฉันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทั้งที่มันอยู่ในกรงมันก็ลำบากของมันอยู่ใช่ไหม
ใช่ เขาโดนกักขังแบบนั้นเขาก็ลำบากของเขาอยู่แล้วอ่ะ
เออ
มาดูสวนสัตว์ก็คือการได้มาดูธรรมชาติ
ถ้าเกิดมันไม่มาอยู่แบบนี้เราอาจไม่มีโอกาสได้เห็นเลยก็ได้
อันนี้เขาอาจจะผลัดขนก็ได้นะ
ตัวข้างหลังอันยังขนเทียบอยู่เลยที่บังอยู่อ่ะ
รำคาญเขาไหม ตัวเอง
เฮ้ยมีมีเขาเดียวอ่ะ
เออ มีเขาเดียว ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียเหรอ
อืมตัวเล็กกว่าด้วย
ตัวนี้หน้ายาวมาก น่าจะแก่แล้วแหละ อืม ดูจากริ้วรอยแล้ว แต่แก่แล้วก็ผลัดขนนะ หรือเขาผลัดขนตามฤดูเปล่า
เออว่ะ หรือว่าหนาวขนมันก็จะงอกยาวขึ้น
เออ เป็นไปได้ พอหน้าร้อนแล้วปุ๊บขนมันก็เอาออกไงนะ
อ่าไม่มีเสื้อขนกวาง
<laughs> โอ้โห เราก็ไม่ควรจะให้อาหารนะ ในป้ายเขาก็เขียนว่าไม่ให้ไม่ควรให้อาหาร
เออ
แล้วก็ไปจับตัวมันอีกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรไง
เรียกว่าแก่เสียข้าวสุก แก่ไม่สมกับแก่
ตัวนี้จมูกเหมือนหมูเลยอ่ะ
เออ
กวางหมูเหรอ
แต่สมัยพวกนี้เขาชอบกินไอ้ที่อยู่ข้างนอกไง
มันเบื่อไง เขาเดินข้างในจนเบื่อแล้วเขาก็อยากจะกินข้างนอกบ้างไง
อ๋อ
เหมือนเรากินข้าวในบ้านอ่ะ แล้วเราก็อยากไปกินข้าวนอกบ้านบ้างใช่ไหม
โหอันนี้เกือบจะดีอยู่แล้วนะเสียตรงจมูกอย่างเดียวมีขนตาสีขาวๆด้วย
ยาวด้วยนะ
เออ
เขาก็สวยด้วยเนาะ
เออเขาเหมือนเขาตุ๊กตา ที่มีแถบดำตรงตานี่เหมือนแต่งหน้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไรอะ
ลามะ
อย่าเพิ่งลาที่
นะ
เพิ่งจะมาเอง ทำไมต้องมาลามา ลาม้าเขียนแบบนี้นะ มี แอล สองตัว แปลกไหม ในป้ายเขาบอกว่า ตัวผู้หนึ่งตัวเนี่ยจะถูกลายล้อมด้วยตัวเมียตั้งหกตัวแน่ แสดงว่าไอ้ตัวนี้คือตัวผู้แน่นอน
อ๋อ
ตัวที่กินกินอยู่นั่นตัวเมีย
แต่ว่าเหมือนจะโชคดีนะแต่นั่นก็หมายความว่าตัวไหนที่ตั้งแต่เด็กเกิดมาเป็นตัวผู้เนี่ยก็จะเหลือรอดได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวผู้อื่นๆก็จะต้องไม่รู้เหมือนกันต้องไปที่อื่นหรือไม่ก็ต้องตายไป
อ๋อ แต่เขาก็ทำดีเนาะ หมายถึงว่าที่เดินอ่ะ ดูทำเป็นธรรมชาติมากเลย หมูป่า
เราเล่นๆพูดถึงตัวผู้ที่บอกว่าเป็นหัวหน้าฝูงเมื่อกี้นี้ก็คือจริงๆแล้วตั้งแต่โบราณแล้วเรื่องของมนุษย์ก็น่าจะมีส่วนคล้ายสัตว์อยู่เหมือนกันนะคือเอาอ่านประวัติศาสตร์มาเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเป็นยุคสงครามนะกษัตริย์มักจะมีลูกเยอะใช่ไหมแต่ถ้าลูกผู้ชายเยอะถ้ายุคสงครามก็คือจะถูกส่งไปเป็นแม่ทัพหรืออะไรอยู่แนวหน้าในการรบแต่ถ้าเกิดยุคไม่สงครามคือยุคสงบสุขเนี่ยพอมีลูกเยอะก็คือจะต้องห้ำหั่นกัน ห้ำหั่นกันสุดท้ายเพื่อที่จะได้เป็นฮ่องเต้อยู่เออเป็นกษัตริย์อยู่องค์เดียว แล้วก็มีมเหสีเยอะแยะก็มีลูกเยอะอีกเสร็จแล้วก็ชะตากรรมก็วนลูปก็คือลูกผู้ชายก็ห้ำหั่นกันถ้าไม่ใช่สุดท้ายต้องออกไปเป็นสามัญชนก็ต้องถูกวางยาถูกฆ่าถูกอะไรเพื่อที่จะเหลือคนสืบต่อบัลลังก์แค่คนเดียว ก็สัตว์เองก็เหมือนกันอย่างสิงโตเนี่ยเราดูไลออนคิงมาใช่ไหมบังเอิญในเรื่องเนี่ยทำไมบังเอิญมีตัวผู้อยู่แค่สองตัวก็คือตัวแก่ที่เป็นตัวร้ายกับตัวเด็กซิมบ้านี่ใช่ไหมแล้วตัวผู้อื่นทำไมไม่มีทั้งฝูงเนี่ยนะเราจะเห็นฉากในนั้นทั้งฝูงเนี่ยมีแต่ตัวเมียไม่มีใครทันคิดว่าเอาแล้วตัวผู้ตัวอื่นเนี่ยไม่มีเกิดเลยก็คือถ้าเป็นสิงโตก็เดาว่าพอโตถึงระดับหนึ่งอ่ะคือตอนเด็กมันยังก็ยังก็ยังอยู่แต่ว่าพอโตถึงระดับหนึ่งก็ต้องสู้กันตัวที่แพ้ก็คือส่วนใหญ่น่าจะต้องตายไปเพื่อเหลือตัวที่เก่งที่สุดเป็นการคัดเลือกตามธรรมชาติก็เลยเป็นชะตากรรมของตัวผู้ นะแสดงว่ายุคนี้ดีกว่ายุคนั้นเยอะยุคนี้ก็คือชะตากรรมก็คัดเลือกคนเก่งกันแต่ว่าคนที่ไม่ได้เก่งก็คือยังมีทางเลือกอีกมากมาย
นกกระจอกเทศ ออสตริช
โอ้โหลูกตาใหญ่อย่างกับลูกปิงปองเนี่ย
ออสตริช
นะคือเหมือนออสเตรียเลย
อ๋อเออเนอะ
ก็แต่นั้นมันอุสเตอร์ไลซ์
lifespan ก็แค่สองถึงสี่ปีเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสวนสัตว์ก็บวกไปอีกสิบปี โอ้โห
โอ้โหทำไมอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกป่วยง่ายใช่ไหม
เออ
แล้วก็หาอาหารยากกว่าใช่ไหม ทำไม
นกกระจอกเทศปากแดง
ผมก็หน้าเหมือนตัวเมื่อกี้แต่ไม่มีใครสนใจผมเลย ตัวเมื่อกี้มันสีมันลอก
มันเหมือนงูเนอะ ถ้าเกิดว่าเราถ่ายเฉพาะหัวมันอะดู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 นะเราถ่ายเฉพาะหัว
เออ
ทำไมหลายๆคนชอบไปเคาะกรง ไม่สงสารสัตว์เขาบ้าง โห หมีตัวนี้อ้วนพีมากเลยอะ
ทำไมเหมือนมีตุ๊กตาอย่างเงี้ย
เนอะมันเหมือนตุ๊กตาเลยนะ
หน้าก็ไม่โหด
อุ้ยน่ารักอะ ม้าลาย ตัวนี้คาปูชิโน่หน้าขาว
คำเรียกกาแฟเอามาจากไอ้นี่
ใช่แล้ว เพราะว่ากาแฟสีดำใช่ไหม แล้วก็โรยหน้าด้วยขาวๆ ก็คือกลายเป็นคาปูชิโน่
เออลิงคาปูชิโน่
หน้ามันบึ้งมาก มันเคยยิ้มบ้างไหมเนี่ยชาติเนี้ย แต่สัตว์ที่นี่เขา active ดีเนอะว่าไหม
ยกเว้นสิงโต อาเซนอน
นี่มันกลางวันอยู่ไง มันก็นอนก็ไม่แปลก แต่ว่าสัตว์ตัวอื่นมัน active ดีนะ มันปล้ำกันอะ
คนอะไรชอบดูสัตว์ทะเลาะกัน
อาจจะเล่นกันก็ได้
อันนี้ทรงแบบถากเลย
เสือโคร่ง หลับอยู่ เราก็เห็นทุกตัวนะ เห็นกระต่าย สิงโตสีขาว สิงโตสีน้ำตาลก็เห็น เสือโคร่งก็เห็น อันนี้ไม่เห็น
นี่ไม่เห็น
แมวน้ำอันนี้เขาปิดอยู่นี่ไง ตัวนี้ไม่เห็น อันนี้เขาก็ปิด ตัวนี้เห็น เรดแพนด้า อันนี้ ไม่เห็นเนาะ ขนมันฟูๆเห็นป่ะที่หางอะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ไม่เห็น ตัวนี้เห็น meerkat แต่ตรงนี้เขาปิด หงส์เห็น เหยี่ยวเห็น แล้วก็อันนี้เห็น อีเห็น <laughs> ไม่ใช่ อันนี้อูฐ หมีก็เห็น
ไก่สุดเลย
แล้วก็อีกัวน่าไม่เห็น ม้าไม่เห็น
นีโม่ไม่เห็น
ตัวลามะเห็น ตัวนั้นเห็นแต่หมู กวางก็เห็นแต่เขาไม่ได้งวงขนาดนี้ อันนี้มูสปะ
อ๋อเออเออใช่
อันนี้ก็เห็น อุ้ยจริงๆเราก็เห็นหมดนะ
ที่ อ๋อมูสคือเขากวางเหมือนตุ๊กตา
อืม
อันนี้ไม่เห็น
อันอันนี้ไม่เห็น อันนี้ไม่เห็น นีโม่ก็ไม่เห็น เพราะว่าเขาปิดไง ไอตัวอควาเรียมอ่ะเขาปิดหมดเลย ไอตัวนี้ก็เห็น ตัวนี้ก็เห็น มันก็เห็นเกือบหมดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเนี่ยสัญลักษณ์เขาเป็นหมีนะ แต่ไปอยู่ตอนท้ายเลย
อ่า
เอาว่าหมีเนี่ยแหละ น่าจะเอามาอยู่ข้างหน้า
หมีนี่พื้นที่เยอะสุดด้วยอ่ะ
แต่อยู่ข้างหลังสุด
เป็นไง คุ้มไหม
<laughs> ก็กลางๆอะนะ น้อยไปหน่อย
แต่เขาก็ไม่ได้โกงนะ เพราะว่าเห็นเกือบทุกตัวเลยนะที่เขามีรูปให้อ่ะ แล้วก็มีทางเดินไฮกิ้ง เดินเล่นชมป่าด้วย
จริงๆเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเอาเอาแต่เข้าสวนสัตว์นะ เราเข้ามานานแล้วใช่ไหมตั้งแต่ญี่ปุ่นรอบสองแล้วก็เข้าแอควาเรียมเข้าอะไรแบบอ๋อโตเกียวเราก็ไปสวนสัตว์อีกเลยแล้วก็ไปตลอดนะถ้าถ้ามีจังหวะไง มาไม่กี่วันไม่มีเวลาก็ไม่ได้เข้าอยู่แล้ว
แสดงว่าข้างในเนี้ย แต่ก่อนมันเป็นนกเนาะ นกสีสีทั้งหลายอ่ะในเนี้ย แต่เขาไม่ให้เข้าไง
อ้าวมันไม่ลดราคาให้
รู้สึกว่าปิดหลายจุดมากเลยนะ
ต้องลดราคาให้สิเหลือสิบก็พอ
อืม ยี่สิบก็ดูแพงไปหน่อย เพราะว่าชนิดของสัตว์อ่ะมันน้อย
สวนสัตว์ที่เราเคยไปมาเขาจะให้พื้นที่ค่อนข้างเยอะกับสัตว์ใช่ไหมแต่นั่นก็หมายความว่าจำนวนชนิดของสัตว์จะต้องน้อยลงด้วยเพราะว่าพื้นที่จำกัดไง
แต่ว่าที่นี่จุดเด่นก็คือพื้นที่อ่ะมันเป็นธรรมชาติมาก คือเขาเอาเนินที่มันเป็นทางเดินอยู่แล้วอ่ะมาทำให้มันดีเท่านั้นเอง แต่ว่าสวนสัตว์ที่อื่นคือเขาสร้างขึ้นมา
อืม
จบทัวร์
เหลือท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลองต้องเสียเงินนะ ต้องซื้อตั๋ว
ต่างหากเหรอ
ต่างหาก อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเป็น virtual safari ว่ะ ก็คือใส่แว่นเหมือนว่าเรานั่งอยู่ในซาฟารี
อยากรู้จังเลยในช่วงชีวิตของพวกเราเนี่ยจะได้มีโอกาสออกไปต่างดาวบ้าง GoNoGuide Space <laughs> ตอนนี้ยังแพงอยู่ไงใช่ไหมใครจะไปต้องเป็นมหาเศรษฐีออกไปเดินเล่นดวงจันทร์
กล้าเหรอ
ฮะ กล้ากล้า
เฮ้ยมันต้องตรวจสุขภาพด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใครๆไปก็ได้นะ
เฮ้ยทำไมคิดล่วงหน้าขนาดนั้นล่ะ
คนมากันตึมเลยอ่ะ ตอนนี้ช่วงประมาณสักบ่าย บ่ายสอง บ่ายสาม เขามาทำอะไรกันตอนช่วงนี้
อ่ะเนี่ยไปว่าเขาไม่มีอะไรขายนี่ไงนี่
จีว่านะ เขารู้เวลา เพราะว่าสัตว์อ่ะมันจะตื่นตอนประมาณช่วงเย็นๆไง ที่นี่เขาปิดทุ่มหนึ่งนะ แสดงว่าเขารู้เวลาไง ช่วงกลางวันมันร้อนสัตว์มันก็นอนหมดแล้วแหละ เขาก็มีของขายนะเนี่ย ป๊อปคอร์นแล้วก็สายไหม
ไอ้ถ้วยๆนี่อีกแล้ว
อะไรยี่สิบห้า
ลองซื้อไหมเผื่อมันจะอร่อย
ไม่เอาอ่ะ
เหมือนเป็นถ้วยๆขนมปังที่กลวงๆไม่มีอะไรอยู่ข้างในยี่สิบห้าเลย
จากสวนสัตว์ตรงนี้เราก็จะเดินตรงไปอีกประมาณกิโลนึงไปที่สวนสาธารณะ เดินสี่ร้อยเมตรไปที่สวนสาธารณะ นี่ไงทางเข้าสวนสาธารณะ สวนสาธารณะที่นี่ดูดีเนาะ
โอ้
มีที่ห้อยตัว มีเรือเป็ด
เดี๋ยว
มีของขาย ไปดูซิเขาขายอะไร อุ้ยมีเครปกล้วยด้วย ขนม แปดสิบต่อกิโล อันนี้เหมือนซื้อที่บูคาเรสต์เนาะ เขาทำสวนสาธารณะดีจังเลยเนาะ
นั่นสิ นี่ไม่ใช่เมืองหลวงนะ
มันน่าเที่ยว มันน่าเดินน่ะ ข้างหน้าก็เป็นที่นั่งปิกนิก ปิ้งย่าง มันอาจจะเป็นฤดูการปิ้งย่างเขาก็ได้นะ
โอ้เนาะอากาศดีด้วย มันครอบครัว
นานๆจะได้ออกมาทีนะ
อืม
หนาวๆนี่มันเป็นทำไม่ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปจะค่อยๆร้อนขึ้นแล้วใช่ไหมพวกเราก็จะพยายามหนีขึ้นข้างบน โรมาเนียอยู่ล่างๆไงจะร้อนเร็วกว่าที่อื่นเขาหรือเปล่า หนีขึ้นข้างบนเผื่อจะร้อนน้อยลง
เนี่ยมีพื้นที่ให้ครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกันดีจัง เขาก็จะมีเตาปิ้งย่างประจำไอ้ฮัทเนี่ย ถ้าเกิดว่าบ้านเรานะที่สวนลุมอะไรอย่างเงี้ย จะมีเตาหมูกระทะวางทุกโต๊ะทุกโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเอาหมูมาเอง เราเอาผักมาเอง เราเอาทุกอย่างมาเอง หรือทางการเขามีเตามาให้อ่ะ วันนั้นน่ะจะดีไหม เขาว่าดีมากนะ
แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยของบ้านเราเขาไม่ให้หรอกเขาบอกว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไฟไหม้
อ๋อ
เดี๋ยวทำทิ้งขยะลุกแล้วเถอะ ฉันไม่อยากจะรับผิดชอบ
โอ้ยที่ว่าแบบนี้ดีอ่ะ เพราะว่ามันกลางแจ้งด้วยไง ขึ้นสะพาน มีถีบเป็ด มีเป็ดหลายแบบด้วยนะ มีพายเรือด้วย โอ้ย น่าเล่นจัง แต่ว่าน้ำมันไม่ลึกนะ มันจะแบบตื้นๆอ่ะ แล้วก็น้ำไม่ใสด้วย เป็ดของจริงงง
เหมือนมารบกวนมันยังไงไม่รู้
เออ
เอาแต่ยิงมันชอบจะหลบอยู่ตามกอหญ้าพวกนี้นะ
ไม่ มันกำลังจะข้ามถนนไง แล้วมันก็ไม่รู้จะข้ามยังไง
อ๋อ
เพราะว่ามีรถใหญ่วิ่งตลอดเวลา
อ๋อนี่ตัวจริงจะประชันกับตัวปลอมแล้วเนี่ยตัวปลอมตัวจริงต้องหลบ
นี่ไงมันกำลังจะข้ามถนนเห็นปะ
<laughs>
อ๋อ มีคันใหญ่มาก็เลยข้ามไม่ได้ ไม่รู้จะข้ามยังไงดี
ไม่กล้าข้ามแล้วกลับบ้านดีกว่า
พอรถใหญ่ไปหมดแล้วเขาก็เลยข้ามเห็นปะ
มันจะข้ามไปทำอะไรข้างฝั่งตรงข้ามไม่มีอะไรใช่ไหม
อ้าว เขาจะรู้ไหมว่ามีหรือไม่มี เขาก็สำรวจไปเรื่อย เขาทำดูเป็นธรรมชาติ ดูน่าเดิน ไม่รกมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเรียบร้อยมาก
เออยอบเคยสงสัยนะแม้แต่เอาไปที่อินสบรุกออสเตรียก็ตามเนี่ยนะบางทีริมแม่น้ำเนี่ยจะชอบมีกอหญ้ากอหญ้าตรงน้ำอยู่เยอะๆก็สงสัยทำไมเขาไม่เคลียร์ออกจะได้สวยขึ้นอ๋อก็เป็นที่หลบของเป็ดนี่ไงก็คือได้รักธรรมชาติไปด้วยแล้วก็ไม่ต้องตัดด้วยได้สองอย่างพร้อมกัน
อืม เออ เราเข้ามาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนี่
เพื่อที่นั่งที่มีกอหญ้าเยอะๆเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือทางลง นี่ไงไหลมาจากทางนี้ ไปถึงเนินนั้น
อ๋อ
พอถึงเนินนั้นเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ก็ กลับมาทางนี้ เนี่ยที่มีผู้ชายยืนถือเชือกอยู่ตรงเนี้ย รู้สึกว่าพวกเนี้ยเขามีกิจกรรมกันเยอะเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็น adventure หรือใครชอบแบบว่าผาดโผนก็ไปนู่นเลย มีผาดโผนก็มีอะสกีก็มี แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบกินอ่ะก็ไปปิกนิก มีที่ปิกนิก เด็กๆเหรอ นี่ไง พื้นที่ของเด็กๆ หรือว่า ถีบเป็ด โรลเลอร์เบลด หรือว่าสนามกีฬา
หรือว่า
นั่งเล่นคุยกัน จินกำลังนึกว่าตอนที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ย activity ของเราคืออะไรวะ
ก็มีแต่ไปห้าง หรือไม่ก็ไปกินหมูกระทะซึ่งพวกเราไม่ค่อยได้กินรักสุขภาพ
คือมันไม่มีที่จะไปเราก็ไปห้างเนอะว่าไหมไปห้างเราก็ไปนั่งกินร้านอาหารแบบเดิมๆเนอะแล้วก็กลับบ้าน
แล้วก็นานๆไปต่างจังหวัดสักทีนึง คือกลายเป็นว่าเรามองคนที่นี่ว่าเขามีสถานที่เที่ยวน้อย คือเรามองแต่ตัวจำนวนสถานที่ แต่ว่าจำนวน activity อ่ะจำนวนกิจกรรมเขามีเยอะกว่าตั้งไม่รู้กี่เท่า ของเราสถานที่หลากหลายกว่าหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเราก็ไปได้แค่ไปห้าง เอ่อไปวัด ไปสวนอะไรก็ไม่ค่อยจะมี เราอาจจะมีสวนสนุก แต่ว่าเราไปกันสักกี่ครั้ง
เราเป็น activity ในเชิงการดู เขาทำอะไร เขา
อืม
ตกแต่งยังไง เราก็ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโออุ๊ยสวยจังเลย นู่นนี่นั่นคือ activity ในการดู แต่ว่าคนที่เนี่ย ที่ยุโรปเนี่ย มันเป็น activity ในการกระทำคือตัวเองอ่ะเป็นคนเอาตัวเองไปไป act อ่ะ ไปกระทำอ่ะ
เออ
แล้วมันจะสร้างประสบการณ์แล้วก็สร้างสมรรถภาพอ่ะ
ใช่ ของเราคำว่าไปเที่ยวคือไปเดินดูไปูนั่งกินนะ
ไปเดินด
แต่ไปเที่ยวของเขาก็คือไปทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปไกลด้วย
เออ
ใกล้ๆเนี่ยมีอยู่แล้ว
ถ้าเป็นถีบเป็ดก็คือ ยี่สิบห้า เลต่อ สามสิบ นาที แล้วก็ ยี่สิบ เลต่อ สามสิบ นาที พายเรือ แล้วก็ไอ้โคปี้นี่คืออะไรไม่รู้
ก็จะเป็ดเขาเรียกว่า hydro bicycle
เออ ขี่แบบเนี้ยโกคาร์ทอย่างเงี้ย ประมาณ สิบถึงสิบห้า สิบ เลต่อ ห้า นาที <laughs> เนี่ยที่เด็กๆเขาใช้กันน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนั้นน่ะ สิบ เลต่อ ห้า นาที ห้า นาทีก็ขายได้เหรอ ห้า นาทีนี่ปั่นไปปั่นมาก็หมดเวลาแล้วไหม
เอ้าไอคนเช่าเขาก็ไม่นับไงเขาก็ปั่นของเขาไปเรื่อยพอเสร็จปุ๊บก็ค่อยมานับนาทีเอง
อ๋อ <laughs> พ่อแม่ก็จ่ายไปใช่ไหม
อืม
ระหว่างถีบเป็ด ยี่สิบห้า เลต่อ สามสิบ นาที กับ ยี่สิบห้า เลต่อไก่หนึ่งน่อง <laughs> เอาอะไร
นะเอาของกิน
เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับเรา <laughs> เก็บตังค์ไว้กินใช่ไหม
วันนี้เป็น วันเที่ยววันสุดท้ายของ Brasov แล้วก็ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ช่วงเดินทางต่อเนื่องอีก อาทิตย์กว่าๆ
ตอนนี้เราอยู่นอกเชงเก้นมาเกือบ เก้าสิบ วันแล้ว เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วัน อาทิตย์กว่าๆเราจะได้เข้าเชงเก้นแล้ว แล้วเชงเก้นนั้นจะเป็นประเทศอะไร เป็นประเทศที่เราเคยไปแล้วด้วย แล้วก็เป็นเมืองที่เราเคยไปแล้วด้วย
เดี๋ยวแต่ก่อน
แต่เราไปซ้ำ
ไม่เฉลยให้ทาย แต่ก่อนจะกลับเข้าเชงเก้นเราต้องไปอีกสามเมืองภายในแค่อาทิตย์กว่าๆก่อนนะ
จะไม่ได้อยู่หนึ่งเดือนนะ
เพราะว่ามันเป็นเศษๆไงมันเข้าล็อกกับการเดินทางกลับเข้าเชงเก้นพอดี
ขึ้นรถเมล์กลับที่ป้ายนี้ สามชิ้น สิบสามจุดห้า เล มีพิซซ่า มีป๊อปปี้ แล้วก็มีวานิลา